ต้อนรับคุณเข้าสู่เบรกแรกนะครับกับรายการ DuoKitchen และยังคงอยู่กับผมครับณัฐ ยานวุฒินนท์จิตนะครับวันนี้โชคดีนะครับเราไม่ได้มาคนเดียวดูโอนี่ก็ต้องมาเป็นสองอย่างแน่นอนดังนั้นวันนี้เทปแรกเราจะนำคุณไปพบกับผู้ที่คลุกคลีอยู่กับวงการอาหารเพื่อสุขภาพนะครับเชิญพบกับเธอคนนี้ได้เลยครับคุณจีรนันท์นะครับหรือว่าพี่จีของเราสีดอกบวบนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับบริษัทวีรสุรีเทลจำกัดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่คลุกคลีอยู่กับวงการอาหารเพื่อสุขภาพมานานทีเดียวเชียว
ค่ะ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้อาหารมังสวิรัติอาหารเจหรือว่าอาหารตามกรุ๊ปเลือดนะคะ
ครับ
ก็ได้ถูกนำมา พูดกันอย่างแพร่หลาย
อ่า
นะคะ รวมถึงวิธีการทำทุกอย่างอุปกรณ์วัสดุการใช้งานก็จะง่ายขึ้นค่ะ
นะครับ ครับผม You are what you eat วันนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะมาพูดถึงกันด้วยนะครับคุณทานอะไรย่อมได้รับอย่างนั้นอย่างแน่นอนครับโดยเฉพาะอุปกรณ์เนี่ยนะครับพี่จีครับเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ ใช่แน่นอนค่ะ
นะครับอุปกรณ์โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยพูดถึงคนไทยเราหรือว่าคนที่รักอาหารเพื่อสุขภาพจริงๆเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อที่ผิดๆอยู่ด้วยครับครับไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟนะครับไมโครเวฟกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยโดยส่วนใหญ่หลายคนจะบอกว่าอาหารเข้าไมโครเวฟไม่ดีพี่จีมีความคิดยังไงครับ
ค่ะ ค่ะกลัวค่ะ ค่ะก็บางคนก็จะกลัวนะคะว่าจะรับได้รับอันตรายจากรังสีหรือว่ากระแสไฟอะไรต่างๆนานาพูดไปต่างๆนานาค่ะ
ครับ อ่านะครับดังนั้นความจริงก็คือว่าวันนี้อาหารที่เรานำเข้าไปในไมโครเวฟเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งจริงอยู่ครับเป็นรังสีแกมมาแต่นี้รังสีแกมมาที่แท้จริงจะโดนลดจำนวนลงมานะครับให้เหลือเพียงแค่น้อยนิดสำหรับอาหารที่เราใช้ในการรับประทานเท่านั้นเอง You are what you eat กับพี่จีวันนี้เนี่ยจึงนำอาหารที่จะใช้เตาอบและก็ไมโครเวฟด้วยนะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นการใช้เกลือก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่จีครับ
ใช่ค่ะ
อาหารของเราที่จะอยู่ในเบรกหน้าเนี่ยนะครับก็จะใช้เกลือเป็นส่วนประกอบด้วย
อืมค่ะ
เกลือเป็นยังไงครับพี่จีต้องถามก่อน
เกลือมีทั้งคุณมีทั้งโทษนะคะเกลือเสริมไอโอดีนแต่ในทางกลับกันถ้าเราทานมากเกินไปก็สามารถทำให้มีผลต่อไตได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับผมโดยเฉพาะคนไทยเราเนี่ยนะครับตั้งแต่โบราณกาลมาเนี่ยพูดถึงเกลือเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ใช้ในการถนอมอาหารนะครับเราเห็นว่ามีการนำเกลือเนี่ยนะครับพี่จีครับมาใช้ในการหมักมาใช้ในการดองแล้วก็ทำให้สีอาหารเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งพระเอกของเราวันนี้ในการที่จะมาเป็นเมนูแรกนะครับพี่จีครับคือเจ้าตัวนี้เลยครับโอ้โห
ค่ะ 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 โอ้
ได้กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะฮะใช่ครับลองดมดูหน่อยไหมครับ
หน้าตาดีนะคะ อืมหอมค่ะ
คงน้ำลายสอกันแล้วใช่ไหมครับพระเอกของเราวันนี้คือปลาห่อสาหร่ายครับปลาห่อสาหร่ายดูแล้วม้วนๆเหมือนเป็นซูชิซะอย่างนั้นนะครับแล้ววันนี้ปลาห่อสาหร่ายมีคุณสมบัติอย่างไรหรือว่ามีรสชาติอย่างไรพี่จีเคยทานไหมครับ
ใช่ ไม่เคยทานเลยค่ะ
ไม่เคยทานเลยนะครับส่วนใหญ่เคยทานเป็นแบบซูชิเป็นข้าวห่อสาหร่ายใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นข้าวห่อสาหร่ายหรือจะเป็นปลาห่อสาหร่ายซึ่งวันนี้เนี่ย
จะลองในวันนี้ใช่ ใช่
วัตถุดิบที่เราใช้ทำมาจากถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองนี่จะมีคุณสมบัติเยอะนะครับพี่จีครับ
นี่คือถั่วเหลืองเหรอคะ
นี่คือทำมาจากถั่วเหลืองนะครับเห็นเป็นชิ้นขออนุญาตหยิบนะฮะเห็นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เนื้อแน่นๆแบบนี้ทำมาจากถั่วเหลืองซึ่งถ้าเป็นในเมืองไทยเราเนี่ยต้องบอกว่ามีคุณค่าทางสารอาหารเยอะที่สุดเหมือนกับที่คนโบราณเขาว่าดินดำน้ำชุ่มนะครับเมืองไทยเนี่ยในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า อุดมสมบูรณ์นะคะ
ใช่ครับวันนี้เราได้เกลือไอโอดีนจากนี่นะครับสาหร่ายทะเลด้วยนะครับแล้วนี้เราก็จะมาทำเป็นอาหารด้วยครับสิ่งหนึ่งถ้าพูดถึงถั่วเหลืองเนี่ยนะครับมีประวัติค่อนข้างที่จะยาวนานถั่วเหลืองเริ่มต้นมาจากประเทศจีนแล้วก็มีการนำไปทำเป็นเต้าหู้แต่วิธีการถนอมอาหารที่ดีอีกวิธีหนึ่งก็คือเรานำมาทำเป็นปลาครับนำมาหมักเป็นเต้าเจี้ยวนะครับกลายเป็นหัวเต้าเจี้ยวนะครับแล้วก็นำอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นกากหลังจากที่เหลือจากน้ำเต้าหู้เนี่ยนะครับนำมาทำเป็นถั่วเหลืองห่อด้วยสาหร่ายกลายเป็นวัตถุดิบที่เรานำมาใช้ในการปรุงอาหารแล้วก็แปรรูปอีกได้หลายๆชนิดครับนะครับในวันนี้ต้องให้พี่จีดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ้าว ค่ะ หน้าตาเหมือนแหนม
เหมือนกับแหนมเมืองไทยเลยนะครับนะฮะ
แต่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นเต้าหู้นะคะ
นะครับซึ่งหลายๆคนวันนี้เนี่ยมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับว่าถั่วเหลืองที่ดีเนี่ยก็ไม่ดีสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์หรือว่าโรครูมาติซึมหรือโรคไขข้อนะครับแต่ถั่วเหลือง
ค่ะต้องศึกษา
ต้องศึกษานะครับดังนั้นวันนี้มีงานวิจัยออกมาหลายๆชิ้นครับโดยเฉพาะถ้าในเรื่องของ
ค่ะ
food science หรือว่าอาหารและโภชนาการเนี่ยนะครับถั่วเหลืองที่ดีเนี่ยนะครับมักจะช่วยรักษาโรคต่างๆได้เยอะแยะมากมายโดยเฉพาะโรคไขข้อครับ
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะวันนี้ถ้าเรานำมาทำเป็นน้ำเต้าหู้เนี่ยนะครับพี่จี
ค่ะ
บางคนน้ำเต้าหู้เดี๋ยวนี้เนี่ยจะบอกว่าทำไมไม่มันบ้างล่ะก็เลยต้องใส่ถั่วลิสงลงไปเพิ่มเติม
ค่ะ
บางคนต้องใส่ครีมเทียมใช่ไหมครับใส่นมข้นหวานลงไปรู้สึกยังไงครับแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ทำให้ไม่ได้รสชาติเพียวของ นมเอ่อนมถั่วเหลืองใช
น้ำเต้าหู้นะครั่บของน้ำเต้าหู้แล้วบางคนรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วเราต้องมาซื้อน้ำเต้าหู้ที่มีส่วนผสมเลยครับ
ของถั่วเหลือง ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้ผมบอกให้ฟังเลยละกันสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการ DuoKitchen อยู่วันนี้เนี่ยนมถั่วเหลืองที่ดีนะครับหลังจากที่เราแช่ไว้ค้างคืนประมาณแปดชั่วโมงแล้วมันจะงอกรากออกมานิดนึงนะครับเหมือนถั่วงอกนะครับแล้วเรานำถั่วนั้นเนี่ยไปล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาปั่นนะครับน้ำแรกเราใช้น้ำเย็นครับพี่จีครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนน้ำที่สองหลังจากได้น้ำเข้มข้นมาแล้วนะฮะเราก็จะใช้เขาเรียกว่าน้ำร้อนเนี่ยราดลงไปอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ซึ่งจะเป็นการล้างไขมันซึ่งมีอยู่ในถั่วเหลืองเนี่ยออกมาทำให้เราได้รับคุณค่าทางสารอาหารอย่างครบถ้วน
อืม ค่ะ
ส่วนคนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคไขข้อหรือว่าโรคเกาต์หลังจากที่ได้ดื่มน้ำนมถั่วเหลืองมีการปวดตามข้อไขกระดูกเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้ล้างน้ำร้อนในครั้งที่สองนั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะไขมันที่ดีไขมันที่จำเป็นหรือว่า เอช ดี แอล ที่จำเป็นต่อร่างกายด้วยนะครับต้องได้รับจากน้ำที่สองครับ
อ๋อค่ะ
โอ้โหวันนี้ได้ความรู้เยอะเลย
สุดยอดเลยนะคะรู้ลึกรู้จริงนะคะ
นะครับ แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวแต่มากับพี่จีนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านอาหารเหมือนกัน
ระดับหนึ่งค่ะ
ระดับหนึ่งนะครับต้องถามว่าความรู้สึกที่คลุกคลีมากับวงการอาหารมานานเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วยวันนี้
ก็รู้สึกว่า พัฒนาการของการทำอาหารก็ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ
ทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเมนูใหม่ๆที่จะช่วยเราแล้วก็เรื่องของข้อมูลต่างๆนะคะที่จะนำมาช่วยเราไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบซึ่งบ้านเราก็มีวัตถุดิบเยอะมากมายอยู่แล้วนะคะก็สามารถนำมาสร้างเมนูใหม่ๆสำหรับทำอาหารมังสวิรัติอาหารเจหรือว่าอาหารตามกรุ๊ปเลือดได้อย่างง่ายดายค่ะ
ครับ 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 ครับผมพูดถึงอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์มาแรงเลยนะครับแต่ก็จะมีเจหลายแบบนะครับบางคนบอกว่าเจไม่ทานไข่
ใช่ค่ะและอาหารตามกรุ๊ปเลือดด้วยค่ะ ค่ะ
เจไม่ทานนม บางคนก็บอกเจทานเนื้อปลาได้
ใช่ ค่ะ
อันนี้มีหลากหลายแบบนะครับ แต่ในเรื่องราวของความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาหารเจก็คือจะต้องงดผักฉุนห้าชนิดนะครับ นั่นคือกระเทียมนะครับ หอมนะครับ กุ้ยช่าย หอมนี่ทุกชนิดเลยนะครับพี่จีกระเทียมทุกชนิดนะครับนะครับ
ค่ะ
หลักเกียวนะครับ แล้วก็ในพวกของกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายนี่ก็คือในเรื่องของที่เรามาทำเป็นใส่ผัดไทยเนี่ยนะครับ ยังรวมไปถึงใบยาสูบด้วยนะครับ แล้ววันนี้เป็นเทปแรกเนี่ยเรา announce เข้าเรื่องไว้เพียงแค่นี้ ส่วนครึ่งชั่วโมงหน้านะครับ หรือว่าเบรกหน้าเนี่ยเราได้ติดตามการทำอาหาร ซึ่งพระเอกของเราวันนี้คือเต้าหู้ห่อสาหร่ายหรือที่เราเรียกว่าปลาห่อสาหร่ายครับ
ค่ะ
เบรกหน้าเป็นอย่างไรอีกสักครู่คุณได้ติดตามเมนูเด็ดในวันนี้อย่างแน่นอนกับ Duo Kitchen ครับ
It was nineteen eighty-nine, my thoughts were short, my hair was long. Caught somewhere between a boy and man. She was seventeen and she was far from in between. It was summertime in North.